นัก ลูกขอกราบด้วยความซาบซึ้ง รักของแม่ยังติดตรึงเป็นคนดีที่หนึ่ง ในดวงแดน ลูกจะทนบนทางชีวิต
ยืดขาให้ตรง ยืดขาให้ตรง ไม่คุยกัน ไม่สนใจอย่างอื่นลูก เอามือวางไว้ที่หน้าตักของตัวเอง เดี๋ยวนี้ลูกนะ เอามือวางไว้ที่หน้าตักของตัวเองทุกคนนะ เสร็จแล้วนั่งหลับตาลงเบาๆ น้อมจิตน้อมใจของเรา ส่งจิตส่งใจของเรา นึกถึงใครคนหนึ่งที่เลี้ยงเรามาด้วยความลำบาก อดตาหลับขับตานอน หลังสู้ฟ้าหน้าสู้ดิน หญิงคนนั้นก็คือ แม่ของเราเอง แม่ที่เลี้ยงเรามาด้วยความลำบาก แม่ที่ยอมทนทุกข์ทรมานเพื่อเรามาโดยตลอด ฉะนั้นวันนี้เราจากบ้าน จากพ่อ จากแม่ มาสู่ตรงนี้ เมื่อเช้าหลายคน ถ้าหากเธอมองย้อนกลับไป เธอจะเห็นสายตาคู่หนึ่ง มองตามหลังของเธอด้วยความเป็นห่วงเป็นใยลูก นั่งหลับตาลงเบาๆ นะ ลูกๆ ไม่รู้หรอกว่า แม่เราต้องลำบากทนทุกข์ทรมานกับเราแค่ไหน 9 เดือนลูก กว่าจะเคลื่อนกว่าจะคลอด นับตั้งแต่รู้ว่ามีลูกมาอาศัยอยู่ในครรภ์ แม่ก็พยายามทะนุถนอมครรภ์ของตนเองเป็นอย่างดี นับวัน ลูกที่อยู่ในครรภ์นั้นยิ่งโตวันโตคืน ความสาวความสวยของแม่ที่เคยมี ได้เลือนหายไปหมด หญิงที่เคยเอวบางร่างน้อย แต่พอมีลูกมาอาศัยอยู่ด้วย ต้องยอมลำบาก พยายามทะนุถนอมลูกในท้องตัวเอง ให้เขาเจริญเติบโตอย่างปลอดภัย มีโอกาสที่จะลืมตาดูโลก ฉะนั้นลูกหญิงลูกชายนะ เราเกิดมา กว่าจะมีวันนี้ได้ เราเป็นหนี้บุญคุณของแม่ของเรา เพราะแม่เป็นผู้ที่ให้สิ่งที่มีค่าที่สุด ไม่มีใครให้เราได้เหมือนกับแม่ของเรา นั่นก็คือแม่ได้ให้ชีวิตกับเรา หลายคนอาจจะเคยทะเลาะกับแม่ เคยด่า บางคนถึงกับตบตีแม่ของตัวเอง ทำไมเธอทำได้ถึงขนาดนั้นลูก ทั้งๆ ที่แม่เองเนี่ยยอมเราทุกอย่าง ฉะนั้นจำไว้นะลูกนะ หลายคนถึงงานวันเกิดของตัวเอง ไถเงินพ่อไถเงินแม่ ไปเลี้ยงฉลองกับเพื่อนๆ ถ้าไม่ให้ เธอก็ไม่พอใจ ฉะนั้นอยากจะบอกลูกๆ ที่อยู่ตรงนี้ลูก ว่าวันเกิดของเธอมันคล้ายกับวันตายของแม่เธอ งานวันเกิดยิ่งใหญ่ใครคนนั้น ฉลองกันในกลุ่มผู้ลุ่มหลง ทั้งลาภยศสรรเสริญเพลิดทะนง วันเกิดส่งชีพสั้นเร่งวันตาย อีกมุมหนึ่งซึ่งเหงาน่าเศร้าแท้ หญิงแก่ๆ นั่งหงอยและคอยหา โอ้ วันนั้นเป็นวันอันตราย แม่คลอดสายโลหิตแทบปลิดชนม์ วันเกิดลูกเกือบคล้ายวันตายแม่ เจ็บท้องแท้เท่าไหร่มิได้บ่น แม่อุ้มท้องกว่าจะคลอดรอดเป็นคน เติบโตจนบัดนี้ นี่เพราะใคร แม่เจ็บเจียนขาดใจในวันนั้น กลับเป็นวันลูกฉลองกันผ่องใส ได้ชีวิตแล้วก็หลงระเริงใจ ลืมผู้ให้ชีวิตอนิจจา ฉะนั้น